สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่งานประกวดบอนไซนะครับขอนแก่นนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ก็โอ้โหมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นไม้โชว์นะครับ ไม้โชว์นี่ครับหนามพรมสวยๆเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมากเล็กหมากน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับมาดูโซนนี้นะครับ อันนี้โอ้โหเป็นโมกรากยงนะครับ ต้นใหญ่มาก โอ้สวยต้นนี้ นี่นี่มะเฟืองนะครับ นี่เป็นมะเฟืองของเฮียไฮนะครับเฮียไฮบุรีรัมย์ รอดูตอนมันออกลูกอยู่เหมือนกันนะโอ้โหมะเฟือง นี่มีอยู่สองต้นนะครับมะเฟือง มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับ นี่เป็นโมก โมกนะครับ ดอกก็อาจจะโรยไปบ้างเพราะว่าฝนตกใส่นะครับ นี่เป็นโมกเก่าแก่นะโมกลู่ลมนะครับ สวยงาม นี่มาดูครับนี่เป็นตะโกนะครับตะโกรากยงนะครับสวยๆเลย โอ้โห มาอันนี้ก็จะให้ดูรวมๆนะครับให้ดูรวมๆนี่ อันนี้ก็เป็นสวนปฏิพัฒน์นะครับ สวยงามทำจากรากนะครับ โอ้นี่ปออันนี้น่าจะจาก น่าจะจากระยองนะน่าจะจากระยอง นี่เป็น ตะโกหนูนะครับลู่ลมเหมือนกันสวยงามนะต้นนี้ ใบกำลังสวยเลยนะครับ นี่มาดูโอ้ แอมหน้านี่ดูมะขามมะขามจิ๋วมะขามแคระนั่นแหละครับ ดูใบเล็กขนาดไหนครับ มาดูดูปลายนิ้วก้อยผม เล็กมากจิ๋วมากนะครับ ต้นนี้ เล็กจริง มอสสวยมาก นี่สวนปฏิพัฒน์อีกนะครับนี่เป็นสวนปฏิพัฒน์อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่มะขาม มะขามสวย มะขามสวยมาก นี่มาดูตะโกนะครับ อันนี้ตะโกใบมะเกลือนะหาดูยากนะครับ ปกติจะมีตะโกหนูจะมีใบทับทิมใบแอปเปิลใบอะไรอันนี้เป็นใบมะเกลือนะ จะจะหาดูยากนะครับ ตอนไม่ติดนะครับ เนี่ยตอนไม่ติดต้องเสียบเท่านั้น อืม ไม่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้นี่มาดูตะโกนะครับนี่ตะโก นี่ตะโกโอ้เก่าแก่มาก อันนี้น่าจะมาจากสุพรรณ นี่จะของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ จะของอาจารย์ประดิษฐ์ สุดยอด นี่โมโมอาจารย์สมบัตินะมันนี่อาจารย์สมบัติแปดริ้วครับต้นนี้ ดอกออกกำลังสวยเลย นี่ครับมาดู ชาฮกเกี้ยนนะครับชาฮกเกี้ยนสวนป่า ดูป่ารากเดียวกันบ้างนะครับโซนนี้ป่ารากเดียวนี้เป็นชาฮกเกี้ยนนะครับชาฮกเกี้ยน ใบสวยมากนะนี่เขา ต้องกะวันให้มันออกดอกให้มันใบมันสวยนะ นี่ครับ นี่ไม้ปราบเซียน เกล็ดปลาหมอนะครับมันดูเกล็ดปลาหมอ นี่แฮมหน้าอันนี้เป็นโซนป่ารากเดียวนะครับสวยงาม เนี่ยชาฮกเกี้ยนเหมือนกัน โอ้นี่สวนทรายนี่ครับสวนทราย สวยงามนะครับสวนทราย อืม มะสังก่อหินกันบ้างนะครับนี่เป็นมะ อ่ามะสังก่อหินนะ โอ้สวยมากเลยต้นนี้ เหมือนผมเหมือนไม่เคยเห็นเลยต้นนี้น่าจะเพิ่งเคยเห็นนะ ไม่แน่ใจว่าของค่ายไหนสวยมาก สวยจริงนะครับนี่ มาดูนะครับ นี่ครับรากเขาแนบ ก่อหินได้สวยมากนะครับต้นนี้หินก็สวย นี่โอ้เพมหน้า นี่เป็นเพมหน้านะครับเพมหน้า เพมหน้าไต้หวันก่อหินเหมือนกัน โอ้เนี่ยมะขาม มะขามสวยมากเลย ใบอ่อนดีนะครับต้นนี้ ใบ ใบเขียวมาก ให้ดูรวมๆนะครับ ว่าเขามันต้นอะไรมันทำบอนไซได้บ้างเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเพมหน้านะครับเพมหน้าไต้หวัน สวยๆเลยนี่ อ่าลิ้นซามนะครับนี่ใบใหญ่นะก็ทำได้สวยงามเช่นกันนี่ดอกเขาเอกลักษณ์เขาดอกจะสวยมาก นะครับสวยมากดอกสวยมาก กลิ่นอยู่ตรงนี้คือได้กลิ่นหอมมากเลยนี่มาดูต้นนี้ครับต้นนี้ ของลุงมอดนะครับของลุงมอดโอ้โหต้องบอกว่าต้นใหญ่มากดูขนาดตัวผมว่าผมอ้วนแล้วนะไม้ต้นนี้ สร้างยี่สิบกว่าปีเลยนะ สร้างเป็นยี่สิบกว่าปีนะกว่าจะได้อย่างนี้ดู เก็บทุกรายละเอียดนะครับ ดูเป็นซอกหรือ คือทำรากได้แบบโอ้โหอลังการมากต้นนี้ สุดๆนะครับ เต็มฟอร์มสวยงาม
ครับตอนถ้า
อันนี้อ่าเป็นเชอรี่สวยมากนะครับของพี่เอ
ท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับ
ของเสียเอนะครับ
นะครับ เพื่อนๆชาวบอนไซนะครับที่มาร่วมงานทุกๆท่านนะครับ
นี่ครับมาดู อันนี้เป็นข่อยหนูนะครับนี่เป็นข่อยมาดูข่อยนะครับข่อยหนู
นะครับ จุดรับประทานอาหารอยู่โต๊ะลงทะเบียนนะครับอันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ
สวยมากต้นนี้ เนี่ยใบใบเล็กมากนะครับเล็กมากใบจิ๋วเลย
นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้ยังไม่มีคิว
ใบจิ๋วนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยคิวจะยาวนะครับเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับ
นี่ครับ อันนี้ปอนะครับนี่ปอ
เรียนเชิญเลยครับ
ปอทะเลนะครับปอทะเลสวยมากต้นนี้ก็ฝากติดตามต่อ อี พี หน้านะครับอันนี้ก็เป็นงานประกวดบอนไซที่ขอนแก่นนะครับก็มีแต่ไม้สวยๆนะครับเดี๋ยวจะเอาทยอยลงให้ชมนะครับผม